สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชมช่องของ สบายใจฟาร์มอยู่ครับ เมื่อนี้ ผมสิพาพี่น้องไปเบิง ไปหาสมาชิกใหม่เนาะครับเนาะมาเพิ่ม ให้กับสบายใจฟาร์มครับ หลังจากผมขายงัวออกไป2ตัว ผมก็มี ทุนอยู่ 50,000 บาทนะครับเนาะ สำหรับโจทย์ของผมก็คือ ผมตั้งงบไว้ในใจผมนั่นแหละครับ 50,000 บาท ก็ สิพาพี่พ่อน้องไปเบิ่งครับว่า มันสิได้แบบใด นะครับเนาะเงินจำนวน 50,000 บาทนี่ นะ ไปเบิ่งน้ำกันนะครับเด้อพี่น้อง อ้าวมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มนนั้นป้ามนโคกมา ทางยากปานใดกะ มนมาครับ ข้อว่าจะพ่อของดีของงามมาสั่นเพิ่นว่า ก็เป็นญาติพี่น้องกันแหละครับ คุยกันไว้เนี่ยแหละล่ะ โอ้หลายตัวเติบอยู่ครับงัวเพิ่น หมองเลี้ยงกระบุด
เป็นการเซเว่น สาง
โอ้ตัวนี้ใหญ่สูงด้วยนี่ สูงเท่าไรละปานนี้
น่าจะ150บ่ขาดหรอกมั้งนี่เนาะ
150
โอ้เป็นออกช่วงกระทบน่าจะเลย กระทบ
หูยาว
ยาวนิดหน่อย กระทบ
สมยังไงก่อนนี่
ส่ง KF31 อยู่นั่น
สม KS3 KF31 สมไม่ได้โดนปานใดละ
KF31 กำหนดความวันที่30วันที่18มิถุนายนเนี่ยได้ใบมัน
มีใบมีหลอดครบแม่นบ่
มีใบมีหลอดครบ
สิคลอด วันที่เท่าใดก่อน
18มิถุนายน
18 มิถุนาตอนนี้เมษา พฤษภามิถุนาหวยใกล้แล้วตัวนี้
ใช่เลย
ไปสิได้กินน่องแล้ว เปิดไว้เท่าใดก่อนตัวนี้
72อยู่
72เพราะว่าตัวนี้เครื่องบ่ดำเนาะ72ผสม KF31 ไว้ใกล้สิคลอดแล้ว คลอดเดือนมิถุนา ต่อรองได้บ่นี่ราคานี่
นี่ได้นะครับ
นิดหน่อยเนาะ พอต่อรองได้
ไปได้ธรรมดา
เปิดได้เท่าไหร่ก็ตัวนี้
นี่มันกันขันบวกลบบวกกำไรก็สิประมาณ48เมตรตัวนี้ก็ได้
สิปล่อย48 48นี่คือราคาเอาเลยแมันบ่
ราคาเอากันเลยโลดเนี่ยราคาบ่ต้องต่อ
ราคาเอาเลยเนาะบ่ต้องต่ออย่างอีก
งาน
ท้องจักเดือนก่อนนี่
ท้อง2 เดือนแล้วตัวนี้ครับ เพราะว่ามันเดือน
ท้อง2 เดือน
เพิ่นว่ามันออกลูก
กกหาง
รถขอดมัน
เครื่องดำ
ไป เรื่องดำมัน
ท้อง2เดือนผสมผสมหยังไว้ฮะ
เป็นเจ็ดปอดไว้เจ็ดปอด 100 ล้านเพิ่นว่า
โอ้ แจ็คพอต โอ้หูเนาะตัวนี้ นิ่งเลย
งูคู่โตหลังว่า
ตัวนี้48ตัวนี้มีใบมีหลอดอัน
ที่ใบผสมครับ
ลูกที่ไหนก็อยู่ใน
ลูกที่สองในท้อง
ลูกที่สองอยู่ในท้องเนาะ ลูกที่สองอยู่ในท้องลูกกัน ลูกแรกเพิ่นนั่นขายไปบ่
ตายไปแล้วลูกเป็นลูกเล่
โอ้ขายไปแล้ว ขายไปอันอายุหลายปานใดล่ะลูกมัน
มัน7-8 เดือนนี่นะเราขายไปเศร้าหา
เออ ตัวนี้ท้องอยู่เท่าใดก่อนนี่ท้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ท้องเดือนนึงนี่
ท้องได้เดือนหนึ่งเนาะ
บักดำบักเอา
ประกันบ่ประกันท้องบ่ตัวนี้
รับประกันท้องแล้วเพราะว่ามันบ่ขึ้นมันก็สมตัวมันบ่มีปัญหาแล้วก็สมตัวมันช่วยเลยล่ะ
คิดว่าชัวร์แม่นบ่
ครับ100%นี่แหละ มัน135บวกแล้ว
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนเหรอ
55เลยครับ
55
ไปคลอดแล้วนี่เห็นท้องมัน
ใกล้คลอดผสมหยังไว้เหรอ
ผสมตัวคือกันครับน้ำโซ่กันเลยผสมตัว
สมโต สมน้ำโชค ใกล้คลอดแล้ว คลอดเมื่อไหร่ให้กำหนดคลอด
วันที่7 มิถุนาครับ
7 มิถุนา
มันคล้ายๆแล้วมัน47 200เลย
ลูกที่สี่เนาะในท้อง ลูกที่สี่ในท้อง คนห้องไว้53เนาะครับเนาะตัวนี้52หรือ53ก็คุยกันต่อรองกันกับเพิ่น ต่างขอน้ำเพิ่น นะครับเพิ่นก็ให้ฮะ50 50,000ละครับแล้วก็ ให้เพิ่นไปส่งให้พร้อม นะครับ นี่แหละครับอยู่ด้านหลังผมนี่แหละ ที่ได้ไป เป็นสมาชิกใหม่ของ สบายใจฟาร์มครับ50,000ครับตามงบที่ผมตั้งไว้นั่นแหละ เป็นยังไงก็ เขามาเม่นมาคุยกันได้เด้อครับเด้อซื้อได้ เหมาะสมบ่เหมาะสมจังใดก็ได้ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ไม่แค่นี้นะครับเด้อสวัสดีครับ